เกาะหัวมันลูกมังกรมากินหัวมันอยู่ เฮ้ย เกาะหัวมัน นี่เป็นลูกมังกรนี่ลูกมังกร นี่เดินมาถึงเลยครับมาขอความช่วยเหลือตัวดีเรือ มันหมด โอ้ยจบ กูพบเฮ้ยแล้ว เฮ้ยโบราณ มันนี่อายุพันกว่าปีแล้วนี่ นู้ช่วยต่างจามช่วยกันยัง บังโรจักไหมนี่ โรจักไหม บ้านนี้ ก็อยู่นี่ พี่น้องมา คือหาห้อยห้อยห้อยมันปลอดภัยคือห้อยมันมาเป็นห้อยห้อย มันเลยตีเป็นที่เลย ไม่ใช่ใคร สวัสดีครับเด็กๆไม่ไปโรงเรียนเหรอออกวันนี้วันหยุด เรียนอยู่ไหนลูก อะ อนุบาลตาแพ้เหรออ๋อ นี่มาพอเหรอ อ๋อ เคยเกินบายบายเลยบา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 ย อ๋ออ๋อตาเออบายบาย นั่งกี่ลังปีนี่ สวัสดีครับบัง
ครับผม
ครับผม ได้เลยบังช่วงนี้ครับ
ออกว่างตัง
ว่างกังอ่ะได้ไหมเลยขึ้น
ได้ปันละบาท
อ่ะ
ได้ปันละบาท
พันเรือบาทได้2 โลโลกลอยเหรอ
ฮะ
โลกี่ร้อยบ้างนี่
ลูกตะกี้ซื้อลูก500
ตอนนี้เจอโล500โอ้ ได้
เป้งวันนี้เป้ง ตั้งก็ลังละ
2 โลว่าพันกว่าบาท
ตั้งก็ลังละไอ้ตัวนี้มันหน่อยพอหน่อยราคาเป้ง พอมาลงแล้ว
กับ
ลงแล้ว
ธรรมดา
ได้เต่ากันเนาะ
ธรรมดา ได้เท่ากันเลยครับ
เวลามากันราคาก็เวลาฮิตราคาแป้งแต่ได้ฮิตราคาได้เบี้ย
การเฉลี่ยแล้วได้เบี้ยประมาณใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียง
เพราะว่าได้10 ว่าโลโล200โล200
ว่าไม่โล500
พอว่าไม่โล500พอได้20 โลโล100ท้องปันเต่า
ลูกตาก็ตา
ครับ
ไป
เปล่าไล่ต้นไม้นี่
เปล่าไม่กี่ต้น
ก็ว่ามัน
ก็ว่ามัน
ไปแล้วบ้างขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอ็นะ
เอาคลิปอันมาก่อน คลิปเร็วหันมาก่อนหันมาก่อน ประหยัดเพื่อจังนะมันเป็นทิวเลยเป็นทิว เป็นทิวเว้นชัดเลย มันเป็นทิวเว้นชัดเลยตรงนี้
รวมใช่ไหม
มันเป็นทิวเว้นชัดเลยตรงนี้คือว่ามันจะเห็นชัดว่าสันหลังตรงนู้นพอมันไอ้นี่มันขึ้นมามันขึ้นเป็นแนวเลยนี่ลูกมังกร เราต้องชี้ตรงนี้นี่ กี่หางกี่หาง กี่หางหรือ มันหยอกได้ไง
จ้า
บังผ้าพลาวมาลองโปรกันเม็ดหลบก่อนนี่
อย่างนั้นจะเขาปลูกแต่ว่ามันเป็นลูก
ถึงสองว่ะ ฮะ ฮะ
ไม่เป็นลูกอะไรนี่จะมีลูกสิ
อ๋อ
ก็ปลูกแต่ว่าไม่
ไม่ค่อยมีโลกใช่ไหม
มีลูกเลย จะมีลูก
ต้องใช้ปุ๋ยได้มั้งเนี่ย
ก็ปุ๋ย ก็ต้องใช้ปุ๋ย
ครับไม้มันเข้มเกินบางทีมันไม่ค่อยออกลูก
เนี่ยเบอร์
ครับ
เดี๋ยวนี้มันใช้นั่นเลย ไอ้ ที่ว่าของที่ขวดที่ใช้
อ่า
รวม
ครับ
ก็นั้น
อืม
มันเค็มเกินนั่นแหละ
อืม
ถ้าเค็มเกินก็ปลานี่
ครับ
มันกัน
อืม
คือตรงนี้
มากับตา มากับใจ นะ กูได้กูมันย้อนแสงตรงนั้น ต้องมาต่างนี้ เดี๋ยวไปต่อ เดี๋ยวกูจะใช้แบบไปดูเลยนั่ง เออ นั่งแบบฮอลลีวูดเลยเหรอ อืม แก่ๆเลย อืม มันจะเป็นหนังฮอลลีวูดเลยเหรอ โอเค นะ เลือกไม่เก้าไง